はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็เข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแพ็กเกจที่ได้มีการขายตอนที่ตัวเกมมีการเปิดให้บริการกันเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถซื้อจากจากนี้ต่อไปก็ได้ยาวๆเลยนะ โอเค แล้วก็สำหรับวิธีการซื้อนะครับ เราสามารถซื้อจากในร้านค้าของตัวเกมก็ได้ โดยการมาที่รูปรถเข็นบริเวณข้างล่างนี้นะครับ เป็นหัวข้อ shop นะ จากนั้นหัวข้อแรกที่เป็น เอ ซี แล้วก็ เอส จี Shop แล้วก็เลือกหัวข้อแรกอีกทีหนึ่งที่เป็นร้านค้า เอ ซี Shop นะครับ แล้วมันก็จะเป็นเซตตัวนี้เลยกับเซต Start Dash Rappy Pack นะครับ ซึ่งเราก็สามารถซื้อจากในตัวเกมก็ได้ หรือว่าสามารถซื้อจากแพลตฟอร์มที่เราได้มีการเล่นอยู่ก็ได้นะครับ ถ้าหากไปสั่งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ย มันก็จะมีบนร้านค้า Steam Microsoft Store Epic Game Store อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีขายอยู่บนร้านค้า eShop แล้วก็ยังมีขายอยู่บนอ่า PlayStation Store ด้วย ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย เอ ซี หรือก็คือ สี่พันเก้าร้อย เยนนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไปซื้อในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย ก็สามารถตรวจสอบราคากันได้นะครับว่าราคาของอันเนี้ยมันมีราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งบางทีในเรื่องของอัตราเงินเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครแบบต้องการจะคุ้มค่าจริงๆเนี่ยก็ลองไปตรวจสอบราคากันดูกันแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยขอซื้อจากตัวเกมตรงๆเลยก็แล้วกันเนอะมันจะเป็นเซตตัวนี้ในราคา สี่พันเก้าร้อย เอ ซี ก็คือ สี่พันเก้าร้อย เยนนะครับ มันจะราคาประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทบวกบวกภาษีอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค แล้วก็เซตอันนี้นะครับ ยังเป็นเซตที่เราจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับเซตนี้นะครับ ก็จะได้ของทั้งหมดตามนี้เลยนะ มันจะมีเป็น N-Rappy Suit อ่า มีก็คือเป็นชุดของ Rappy แบบเวอร์ชันใหม่ มี motion การเปลี่ยนแปลงที่แบบเป็นการยืด แล้วก็เป็น motion ของการ gliding ด้วยนะครับ มีเรื่องของตัว Stamp Rappy Premium Set สิบห้า วัน สอง ใบ บัตรขยายคา Material สิบห้า วัน สอง ใบ N Land Drop Boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม อัน N E X P Boost สิบเปอร์เซ็นต์ สาม อัน บัตร Salon Free Pass N Half Scrap Door ห้า อัน แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นของที่ใช้สำหรับในการทำของต่างๆนะ ทั้งตัว Monotaito สามสิบ อัน Dualo Maito สามสิบ อัน โทไลไนโต สามสิบ อัน โฟตอนชังกู ห้าสิบ อัน โฟตอนควอตอีก ห้าสิบ อันนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นด้วยกับตัว material ที่เราใช้ในการทำของนะ แล้วก็ข้างบนก็คือจะเป็นของที่เราจะได้เป็นของสิทธิพิเศษสำหรับการซื้อเซตนี้นั่นเองนะครับ โอเค เราก็ทำการสั่งซื้อมา หนึ่ง อัน ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่มีการเติมเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการกดตกลง แล้วก็ยืนยัน โอเค ตอนนี้ก็ได้มีการซื้อในเรื่องของแพ็คอันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะบอกไปว่าเซตอันนี้เราซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็คือจะซื้อได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่สามารถซื้อได้อีกเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตัวละครของเรากันหน่อยซิ เปิดหน้าไอเทมขึ้นมา แล้วก็มาที่อ่าความตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับว่าตอนนี้ไอเทมที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะเข้ามาในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้าง เอ็น เอ็กซ์ พี Boost ใช่ไหม N L Boost ก็เข้ามาแล้ว มีในเรื่องของตัว R Stamp มีเรื่องของตัว n l p สู่แบบ R แบบใหม่ มีเรื่องของตัว Premium Set สิบห้า วัน R สองใบ แล้วก็มีในเรื่องของตัว Car Material สิบห้าวัน สองใบ แล้วก็มี motion อีก สอง ตัวด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของ motion ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกับการปรับในเรื่องของการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ ซึ่งอันนี้จะมี สอง อันก็คือเป็นเรื่องของการยืนแบบปกติ แล้วก็เป็นในเรื่องของการใช้ท่า gliding นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอทำการกดใช้งานกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทำการกดใช้งานอันที่หนึ่ง กดใช้งานอันที่สองไปแบบนี้อ่ะอ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ยืนตอนยืนปกติก่อน ตอนยืนปกติของเรานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมก็แบบว่าจะมีการแบบเออยืนแบบไขว้ขวาไปข้างนึงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่พูดเลยนะ มันจะมีการเฉยๆไปข้างหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นท่า gliding ในเรื่องของท่า gliding ก็คือจะเป็นท่านี้นะครับที่แบบว่าเป็นการค่อยๆล่อนลงมาใช่ไหมซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะ โดยการกดใช้งานไปก่อนใช่ไหมจากนั้นก็ให้มาที่บริเวณซาลอนของตัวเมืองนะครับ จะอยู่บริเวณด้านอ่าร้านที่สองบริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะโอเคแล้วก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ก็เข้าไปที่ซาลอนกันเลย อ่าตอนนี้ก็เข้ามาในซาลอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาดูที่หัวข้ออันที่สี่อันนี้นะครับที่เป็นขีดสามขีดนะ แล้วก็จากนั้นให้เลือกหัวข้อที่สองที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ motion ก็คือเราสามารถทำการปรับ motion การยืน การอะไรนะการวิ่งการกระโดดการลงอะไรพวกนี้ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของการยืนใช่ไหมตอนนี้นะครับผมก็จะมีหัวข้อ Rappy เพิ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้คือการยืนแบบปกติของฝั่ง New Genesis นะ แล้วก็ยังมีการยืนแบบปกติของผู้ชายของ pso2 การยืนปกติของผู้หญิงใน pso2 ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบการยืนแบบแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถปรับไปเป็นแบบเดิมได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นท่าการยืนของ Rappy ก็คือตัวละครของเราเนี่ยก็จะแบบทำท่าแบบเป็นของ Rappy เป็นนกแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัว gliding ใช่ไหม gliding ก็คืออันนี้สำหรับ gliding นะครับมีแค่แบบเดียวนะ แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบมีการซื้อเรื่องกับอาของ เอ ซี หรือว่าได้รับการการซื้อ Start Pack เมื่อกี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นท่าอื่นได้ และก็คือท่า Rappy นั่นเองนะครับ คืออันเนี้ยมันควรจะมีการใส่ในเรื่องของตัวชุดด้วย คือถ้าไม่ใส่ชุดอ่ะมันอาจจะดูประหลาดประหลาดกันไปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดูกันนะ โอเคเราก็ทำการออกมาจากตัวอาซาลอน โอเค ออกมาจากซาลอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้เวลาที่เรายืนเฉยๆเนี่ย ตัวละครของเราก็จะมีการใช้ท่า Rappy กันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ชุด Rappy เนี่ย มันก็ดูแบบตลกตลกน่ารักน่ารักแปลกๆดีเนอะอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นท่า gliding ใช่ไหมท่า gliding ไหนดูซิ ทาดา นี่ครับ ตอนนี้จาก gliding ที่เราแบบเป็นปกติเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นท่า Rappy ที่แบบว่าเป็นการใช้แขนสองข้างเนี่ยในการกระพือปีกไปมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ดูประหลาดมากเลยนะถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้เรื่องเกี่ยวกับตัวชุด Rappy นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวชุด Rappy ที่ว่าเนี่ยมันจะมาลักษณะแบบเป็นตัวตั๋วเลยนะ แบบนี้นะครับ N Rappy Suit แบบ เอฟ ยู ใช่ไหมเราก็ทำการกดใช้งานไปทำการกดตกลง อ่ะตอนนี้เราก็สามารถใช้ในเรื่องของตัวชุด Rappy กันได้แล้วนะครับ ซึ่งถามว่าจะไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะปรับจากหน้าเมนูได้นะ ไหนดูซิ มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่เรื่องหัวข้อแฟชั่นไปนะครับ costume หรือเปล่า costume ไม่ใช่ เป็นเรื่องของตัว base base ของใหม่ อ่านี่ครับ เราจะสามารถทำการปรับในเรื่องของตัวชุดเนี่ยให้เป็นแบบใหม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้บังเอิญบังเอิญว่าผมใช้โมเดลร่างกายเนี่ยเป็นแบบเก่าอยู่ก็เลยเปลี่ยนจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะไปต้อง type เดียวกันนะ เพราะฉะนั้นก็กลับไปที่ซาลอนอีกรอบหนึ่งโอเค เข้ามาที่ซาลอนกันอีกรอบนะครับ เรามาดูที่หัวข้อชุดแฟชั่นใช่ไหมเลือกไปที่อ่า layering layering wear แล้วก็เลือกไปที่ตัวส่วน base อันบนสุดเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอ่าของจากชุด New Genesis อ่าแล้วก็ตอนเนี้ยมันจะมีของใหม่เพิ่มเข้ามานะครับที่เป็น N Rappy สูตรแบบ เอฟ ยู เท่านี้เราก็สามารถทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวละครเนี่ยให้เป็นอาในเรื่องของตัว Rappy กันได้แล้วนะครับ ซึ่งความเจ๋งอย่างหนึ่งของตัว base อันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนสีได้นะ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนสีนะครับมันจะมีการปรับอยู่ สอง สีก็คือจะเป็นสีบริเวณตัวของตัว Rappy เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการปรับสีตรงบริเวณดวงตานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบอ่าแบบเป็นแฟนๆ Rappy เนี่ยก็น่าจะหาชุดนี้มาใช้งานกันนะ เพราะเราก็สามารถปรับ edit ทั้งตาแล้วก็สีของตัวละครเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าการที่เราจะปรับได้นั้นจำเป็นต้องใช้บัตรใบนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบัตร N Color Change Pass ซึ่งเป็นบัตรที่ได้จากการที่เราเป็นของแถมจากการได้รับจากกิจกรรม หรือไม่ก็เป็นของแถมที่ได้รับจากการสุ่มตัวตู้กาชา เอ ซี Scan นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขอใช้แบบสีปกติไปก่อนก็แล้วกันโอเค ออกมาจากสลอนอีกรอบหนึ่งและตอนนี้ตัวละครของเราก็กลายเป็นเจ้านกน้อยแรปปี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็จากนี้ไปนะถ้าหากว่าเรายืนเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ท่าแรปปี้แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ดูน่ารักดีนะ แล้วก็ตอนที่เราใช้ gliding เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นหนูน้อยที่แบบว่าเอ่อหัวโตๆปีกเล็กๆ ค่อยๆล่อนลง <laughs> อ่าก็เป็นเซตที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะครับท่านเพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบเป็นแฟนมาสคอต อาร์ pso2 อย่างตัวแรปปี้เนี่ยก็สามารถมาซื้อแพ็กเกจอันนี้กันได้ แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่ผมกดใช้งานไปเมื่อกี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดใช่ไหมมีเรื่องของตัวชุด มีเรื่องของอาร์โมชั่นสองตัว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นอันนี้นะครับที่เป็นอาในเรื่องของสแตมมันจะเป็นสแตมแรปปี้นั่นเองนะครับสแตมแรปปี้ love นะ เราก็ทำการกดใช้งานไปก่อน อ่ะเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในเรื่องของตัวสแตมได้แล้วนะครับ ซึ่งสแตมที่ว่าเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการส่งสติกเกอร์อะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะมีหัวข้อที่เป็นการส่งสแตมอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นปะมันจะเป็นรูปแบบเป็นสแตมเลยอ่ะเราก็กดคลิกไปดู แล้วก็ทีนี้นะครับ มันก็จะมีสแตมในลักษณะต่างๆทั้งแบบปกติที่ทุกคนมีตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือของใหม่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาจากการที่เรากดใช้งานบัตรเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็คือสามารถส่งในเรื่องของตัวสแตมเนี่ยไปให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในบริเวณรอบๆในปาร์ตี้อย่างนี้กันได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้าหากว่าเราเปิดในเรื่องของช่องแชทเนี่ย มันก็สามารถ run ในเรื่องของอาวิดีโอของตัวสแตมอันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อดีที่ไม่เหมือนกับเวลาเราใช้ในเรื่องของ symbol art แล้วเนอะอ่ะแล้วก็ข้อดีสุดๆอีกอย่างหนึ่งนะครับไอเทมสี่ตัวนี้ทุกคนสามารถซื้อขายกันได้นะครับ อ่ะก็วิธีการซื้อขายของ New Genesis นะ ให้เรามาที่บริเวณร้านที่ สอง ทางขวานะครับ ก็คือตรงข้ามกับสล็อตเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็มาดูที่ My Shop นะครับ จากนั้นให้เราทำการ search ในเรื่องของตัวชื่อไป อย่างเมื่อกี้นี้ก็เป็นเซตแรปปี้ใช่ไหมอ่าแรปปี้โอเค จากนั้นก็ทำการกด search มา ซึ่งไอ้เจ้าติดถูกกดผิด แล้วก็เอามากด search ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือมันจะมีอะไรบ้างนะ motion gliding Rappy motion การยืนของ Rappy มีในเรื่องของตัวชุด มีเรื่องของสแตมใช่ไหมซึ่งพวกนี้นะครับ เราสามารถเอามาซื้อขายกันได้นะ แล้วก็ราคาของตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แพงมาก แต่ก็จริงๆแล้วในช่วงเริ่มต้นเกมก็อาจจะดูแพงนิดนึงแล้วเนอะซึ่งอันนี้นะครับเราก็สามารถเก็บเงินจากในตัวเกมเนี่ยมาทำการซื้อกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าไม่อยากจะเติมเงินต้องแบบราคา พันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยเราก็สามารถซื้อขายกับคนอื่นก็ได้ โดยการเก็บเงินจากในตัวเกมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถมาหาซื้อขายกันได้เนอะอ่ะเมื่อกี้เป็น motion อ่า gliding กับยืนใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของตัวชุดอ่าในเรื่องของตัวชุดนะครับดูสิราคาแค่แสนกว่าๆเองนะ อันนี้ผมก็ยังสามารถซื้อมากดเพิ่มก็ยังได้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไหนว่าอันนี้ลบทิ้งไป อันนี้ลบออกมา มันก็จะเป็นตัวสแตมที่กดให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็มีการขายเหมือนกันนะ โอ้เจ็ดหมื่นเองเหรอ <laughs> รู้สึกว่าดูถูกถูกเหลือเกินนะ ก็อย่างว่านะตัวเกมมันเพิ่งเปิดนะครับ ราคาก็เลยอาจจะอ่าค่อนข้างจะถูกนิดนึง แต่ว่าพอตัวเกมเปิดไปนานๆเนี่ย มันก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนแรปปี้ก็อย่าลืมสอยกันได้ตอนนี้เลยนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นแพ็กเกจ Start Dash Rappy Pack นะครับ แพ็กเกจ Rappy สุดน่ารักที่เราก็สามารถซื้อจากในตัวเกมก็ได้ หรือว่าจะซื้อจากในร้านค้าของแต่ละแพลตฟอร์มก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันอาจจะมีการแตกต่างกันไปสักเล็กน้อยก็ลองไปตรวจสอบกันดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ของที่ได้เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวชุด Rappy อันนี้ มี motion การยืน มี motion การใช้ gliding แล้วก็เรื่องของตัวสแตมแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังได้รับเรื่องกับไอเทมต่างๆด้วยทั้งตัวไอเทม boost ที่เป็น เอ็น อี เอ็กซ์ พี boost สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ N ระดับ R R boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันจะมีผล หกสิบ นาทีนะ แล้วก็ยังได้รับมาทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว Premium Set สิบห้า วัน สอง ใบ แล้วก็คลัง Material สิบห้า วันอีก สอง ใบด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของไอเทม Material เหล่านี้ ก็คือเป็นพวกแรกที่เราสามารถนำไปใช้ในการทำของต่างๆต่อไปได้นั่นเองนะครับ ก็ได้มาปริมาณหนึ่งแล้วเนอะอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าใครที่สนใจเซตนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้ แต่ถ้าหากใครที่เป็นสายฟรีแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเติมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยเราก็สามารถซื้อขายกับคนอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ในเรื่องของตัวชุดแรปปี้ มีเรื่องของ motion สองอัน แล้วก็เรื่องของสแตมนะครับ แต่ว่าไอเทม boost กับอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถซื้อขายกันได้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเงิน หรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ยก็ยังสามารถได้รับในเรื่องของตัวชุดแรปปี้พวกนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ ก็แค่ไปในทำการเก็บในเรื่องของตัวเงินในตัวเกม แล้วก็สามารถรวบรวมเงินเนี่ยไปซื้อกับคนอื่นที่มีการตั้งขายกันก็ได้นะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ครับ มาตาเน